ฟังด่วนขนลุกโลกชาบูวิวกุลวุฒิแบดมินตันชาวไทยโค่นมือหนึ่งของโลก ถ้ายังเล่นได้แบบนี้โอกาสคว้าเหรียญทองมีสูง ร่างทองสุดๆวิวกุลวุฒิคนไทยเฮทั้งประเทศเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ผมขอไปจัดหนักจัดเต็มควันหลงศึกแบดมินตันโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสรอบแปดคนสุดท้ายที่มีตัวแทนจากไทยนะครับนักแบดมินตันชายเดี่ยวอย่างน้องวิวกุลวุฒิ มือแปดของโลกนะครับ ลงสนามเจอกับมือหนึ่งของโลกอย่างฉียู่ฉี โหต้องยอมรับเลยนะครับว่าน้องวิวกุลวุฒินี่คือนักแบดมินตันที่โคตรเก่งตั้งแต่รอบสิบหกคนและเอาชนะนักแบดญี่ปุ่นอย่างฮาชิโมโตะเล่นเอานักแบดญี่ปุ่นหมดพลัง คือแบบ พละกำลังของน้องวิวกุลวุฒิเนี่ยเยอะมากได้รับคำชมไปทั่วโลกนะครับในรอบสิบหกคน แต่รอบแปดคนเนี่ยมาเจอกับมือหนึ่งของโลกไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้ว แต่ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยน้องวิวกุลวุฒิเนี่ยมั่นใจคือแบบเขาตั้งใจมากอายุเพียงแค่ยี่สิบสามปีแต่เป็นปีที่เขาเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ตบเอาชนะมาได้กระจุยกระจายแต่มือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันคู่ต่อสู้ของวิวกุลวุฒิอย่างฉียู่ฉีเขาก็ top form เหมือนกันมาเจอกันเนี่ยมันแน่นอน แบดมินตันเกมเนี้ยแข่งขันเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนบ้านเราผมนั่งดูเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็นั่งดูโคตรมันอ่ะมันเป็นแบบ มันเป็นแบตที่ครบทุกรสจริงๆแล้วบอกเลยว่ามันเป็นแมตช์ที่วิวกุลวุฒิผมพูดตามตรงว่า ร่างทองถ้าตีได้แบบนี้ มีสิทธิ์ได้เหรียญทองสูงคุณผู้ชม คือ แบดมินตันเราเนี่ยประเภทชายนะครับเราไม่เคยไปถึงรอบรองชนะเลิศมายี่สิบปีแล้ว คนล่าสุดคือพงศักดิ์ใช่ไหมเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว แต่น้องวิวคือความหวังแล้ววันนี้เห็นได้ชัดตั้งแต่เกมแรกที่ลงไปเนี่ยวิวกุลวุฒิเนี่ย มั่นใจมากครับคุณผู้ชมจังหวะการตีหน้าเน็ตหรือรับลูกอะเอาอยู่หมด ฉียู่ฉีมายังไงเนี่ยวิวกุลวุฒิสู้ได้ดีมากผมชอบลูกกระโดดตบของน้องเขามากนะเวลาแบบเขาตั้งมากระโดดตบคือตบโคตรดีตบเลียดเส้นตบโคตรแม่น คือแบบเป็นเกมแรกที่วิวกุลวุฒิเล่นดีจริงๆอ่ะเล่นแบบสมาธิเล่นได้แบบสมบูรณ์แบบ perfect ฉียู่ฉีเนี่ยเจอของแข็ง แล้วจบเกมแรกเราชนะยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองใช่ไหม แต่มันเป็นยี่สิบเอ็ดที่อุ่นใจว่าโห วันนี้วิวเล่นดีจริงเล่นแบบดีผิดหูผิดตาร่างทองปกติวิวเป็นคนที่เครื่องร้อนช้าเกมแรกอาจจะไม่ดีแต่วันนี้มาดีมาเล่นได้แบบ perfect วิวคงอ่านมาแล้วว่าเกมเนี้ยมันไม่มีประมาทไม่ได้เขาต้องเล่นเต็มที่ตั้งแต่เกมแรกเพราะคู่ต่อสู้ของเขาคือมือหนึ่งของโลกเขาใส่เต็มร้อยเล่นเอามือหนึ่งงงอ่ะจีนงงอ่ะเอาดิตบไงอ่ะมีโชว์แบบรับไขว้ แล้ว สไลด์ ดันขึ้นมาผมผมไม่รู้ภาษาแบดเยอะนะแต่เท่าที่ดูอ่ะแล้วลูกกระโดดตบหน้าเน็ตอ่ะวันนี้คือมันจริงๆเกมแรกชนะครับผมก็แบบโหแต่ ผมก็ยังแบบ ขอดูเกมสองแล้วกัน เพราะเกมสองเนี่ยมันเป็นเกมที่เราต้องมีสมาธิปัญหาของเราคือเวลาเจอความกดดันต่างๆเราจะรับมือกันไม่ค่อยได้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่สำหรับวิวกุลวุฒิอายุ ยี่สิบสาม ปีมือแปดของโลกเล่นไม่กลัวมือหนึ่ง เซตเกมที่สองเนี่ยขาดลอยคุณผู้ชมตั้งแต่แต้มแรกคือยิ่งเล่นยิ่งดีอ่ะ รับก็ได้ลุกก็ดีคือฉียุฉีตีเป็นไงอ่ะวิวแม่งรับได้หมดแล้วตอบโต้ด้วยแบบเจ็บแสบอ่ะตบแสกหน้าตบหลังและวันเนี้ยเขากะจังหวะได้ดีมากอ่ะแบบไม่มีข้อผิดพลาดเลยวิวกุลวุฒิอ่ะแบบเขาตีมาใช่ปะมันจะออกใช่ปะกะปุ๊บออกออกหมดอ่ะ โคตรโหดแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เรานำขาดเป็นสิบ สิบคะแนนอะ สิบคะแนนเลยอะแบบนำโอ้โหผมแบบใจฟูนั่งดูไปก็ใจฟูแบบโหนักแบดมินตันไทยเรานี่แม่งระดับโลกของจริงนะแม่งแบบตบแล้วเล่นซะจนฉียู่ฉีเขาต้องไปแบบขอเวลานอกใช่ไหมวันนี้เขาก็ผิดพลาดเยอะแล้วกดดัน พอกลับมาเนี่ยเราก็เป็นกังวลเลยเพราะว่าเอ้ยมันได้แต้มต่อเนื่องว่ะแต่สิ่งที่วิวกุลวุฒิเขามีคือ ใจเขาเนี่ยแข็งแกร่งการันตีนอกจากร่างกายจะแข็งแกร่งความฟิตเนี่ยไม่เป็นสองรองใครใจก็ยังแข็งแกร่งผมว่าจิตวิทยาดีไม่กดดันไม่ไปเร่งตามเขาเล่นรอจังหวะถึงแม้ว่าจะโดนโดนสามคะแนนสี่คะแนนติดแต่ไม่โลกเล่นในเกมของตัวเองหลังจากนั้นวิวก็กลับมา มาครับตบมาดิกู งัดขึ้นมาได้หมดอะบล็อกได้หมดแล้วตบคืนไปอีกแสกหน้าไปอีกหลังจากนั้นกลับมาได้ก็มันมีช่วงหนึ่งที่ถ้าจำไม่ผิดอะ นำสิบแปดต่อหก สิบแปดต่อเจ็ดอะป่าวะ โหนำขาดอะแบบขาดคือแบบ แม่งคือแบบเป็นเกมที่ที่ world class ร่างทองสำหรับวิวกุลวุฒิอะ แล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็ขึ้นไปสิบเก้าใช่ปะแล้วมีช่วงหนึ่งที่ไล่มาของจีนเขาไล่มาแต่เรานิ่งวิวกุลวุฒิคือนิ่งจริงแล้ว มันเป็นวันที่ตีได้ครบเครื่องอะตีได้แบบ คือไม่รู้จะสรรหาคำพูดยังไงว่ามันเป็นเกมที่ perfect ของวิวกุลวุฒิอ่ะอย่าลืมว่าคู่ต่อสู้ตรงหน้าคือเบอร์หนึ่งของโลกนะเว้ยแล้วก็สองคะแนนสุดท้ายก็เหนือชั้นเห็นได้ชัดคือคือฉียุฉีคือกลับมายากแล้วเพราะมันสิบเก้าต่อเท่าไหร่อ่ะมันขาดแล้วหลังจากนั้นเราก็ยี่สิบเอ็ดชนะโอ้โห ตอนที่ชนะเกมที่สองเนี่ยผมเนี่ยน้ำตาแทบไหลครับคุณผู้ชม มันตื้นตันตื้นตันจริงๆนี่คือนักแบดไทยแล้วโชว์ให้เห็นว่า ระดับโลกเนี่ยเราสู้ได้ เราล้มมือหนึ่งของโลกเว้ย ล้มมือหนึ่งของโลกเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นประเภทชายในรอบยี่สิบปี เก่งจริงปรบมือให้ความยอดเยี่ยมของวิวกุลวุฒิจากใจผมเลยครับอัดคลิปนี้เพื่อชื่นชมและชาบูสร้างชื่อเสียงให้วงการแบดไทยผมพูดเลยนะครับวิวกุลวุฒิตีแบบเนี้ย ถ้าเล่นได้แบบนี้แบบร่างทองแบบวันนี้กับอีกสองเกมนะ ไปถึงเหรียญทองได้คุณชนะมือหนึ่งแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวใครแล้วถ้ายิ่งเล่นฟอร์มแบบวันเนี้ย ขนาดมือหนึ่งของโลกยังไปไม่เป็นน่ะวันนี้วิวกุลวุฒิดีจริงโคตรดีโคตรเก่งคือขอให้น้องรักษามาตรฐานแบบนี้ไป จะสามารถคว้าเหรียญประวัติศาสตร์ได้แต่ก็ห้ามประมาทแล้วกันเพราะว่าคำว่าโอลิมปิกระดับโลกมันพลิกกันได้หมดครับคุณผู้ชมเหมือนวันนี้ที่เราเอาชนะจีนคนก็เซอร์ไพรส์ทั้งโลกเพราะฉะนั้นรอบรอง เราต้องเล่นแบบ top form แบบเดิมเชื่อวิวกุลวุฒิรู้อยู่แล้วเขาจิตวิทยาดีเขาแข็งแกร่งสภาพจิตใจโคตรดี อีกไม่กี่ก้าวครับคุณผู้ชมเราจะได้เหรียญประวัติศาสตร์ของแบดมินตันแล้วรอลุ้นกันส่งกำลังใจให้กับวิวกุลวุฒิกันเยอะๆน้องเก่งมากเอาใจพี่ไปเลยและที่สำคัญนะครับ นี่น่าจะเป็นปรากฏการณ์ผมไปดูคอมเมนต์ ฝรั่งชาบูจีนยอมรับ ฝรั่งชื่นชมวิวกุลวุฒิมากคือตั้งแต่แมตช์ที่ชนะญี่ปุ่นทำเอาญี่ปุ่นหอบนั่นก็ โลกแบดมินตันชื่นชมวันนี้ล้มมือหนึ่งของโลกคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าวิวกุลวุฒิสุดยอดเล่นได้โคตร top เล่นได้ world class เล่นได้สมควรกับการที่ชนะมือหนึ่งของโลกและเขาบอกว่าถ้าวิวกุลวุฒิตีได้แบบนี้คู่ต่อสู้ที่จะมาเจอบอกเลยว่าเหนื่อย เป็นเต็งที่คว้าเหรียญทองได้เลยครับ สุดจริง โอ้โหอัดคลิปไปก็มีความสุขไปวิวกุลวุฒินายสุดยอดใจนายได้จริงๆโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่สร้างความสุขให้กับแฟนกีฬาชาวไทย สุดจริงครับปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของน้องวิวกุลวุฒิเลยนะครับเดี๋ยวก็รอดูรอบรองชนะเลิศ ถ้าเกิดชนะได้ก็จะการันตีเหรียญแล้ว ดูกันแต่อยากให้ไปให้สุดล้มมือหนึ่งของโลกได้แบบนี้ไม่ต้องกลัวใครแล้วนะครับขอแค่อย่าประมาทตั้งสมาธิดีๆเดี๋ยวเราได้พักด้วยและคราวนี้ก็พร้อมคือวันนี้คือเป็นรองทุกอย่างนะเพราะว่ามือหนึ่งเขารอบสิบหกทีมไม่ต้องแข่งแต่เราแข่งรอบสิบหกทีมแล้วโหเจอญี่ปุ่นมาอย่างเหนื่อย แต่น้องวิวโคตรฟิต ไปไงคอมเมนต์เข้ามาชื่นชมน้องวิวกุลวุฒิกันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมขอชื่นชมจากหัวจิตหัวใจนายสุดยอดจริงๆเอาใจผมไปเลย เก่งมากโอ้ ใจฟูครับคุณผู้ชมใจฟู หวังว่าน้องจะไปถึงเหรียญทองนะครับตีแบบนี้ถึงเหรียญทองได้เลย เนี่ยแหละครับคนไทยถ้าจะทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้ว วิวกุลวุฒิพิสูจน์เห็นจีนเหรอต้นตำรับเหรอมือหนึ่งของโลกเหรอเจอเนี่ยนะวิวกุลวุฒิตบเข้าไปครับตบแบบ ขาดลอย แบบ ชนะแบบโปร่งใสชนะแบบขาดจริงๆสุดจริงวิวกุลวุฒิอ้าวอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาชื่นชมอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องของโอลิมปิกอยู่บ่อยๆคลิปนี้ฟินๆกันไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ